รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอบางเสาธง Good Teacher การพัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ นางสาววราภรณ์ กลิ่นเกิด ผู้บริหารสถานศึกษา เข้าร่วมอบรมวิทยากรและผู้ประเมินการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข เพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางปฏิบัติ และหลักเกณฑ์การประเมินผลงานของสถานศึกษาที่ขอรับการประเมิน นางสาววราภรณ์ กลิ่นเกิด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางเสาธง พร้อมด้วยนางสาวโสภานนท์ ประทุม ข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมรับฟังแสดงความคิดเห็น ต่อกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศน.อำเภอบางเสาธง เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ครูกศน.อำเภอบางเสาธง เข้าร่วมโครงการอบรมการใช้โปรแกรม แคนวา เพื่อให้มีความรู้และทักษะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน การนำเสนอผลงาน และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน และองค์กรผ่านระบบโซเชียลมีเดีย Good Place Best Check In การพัฒนาสถานศึกษา กศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศูนย์การเรียนและกศน.อำเภอ ให้มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Partnership เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย นายสุรศักดิ์ สมภูงา และนางสาวศินี สุขจันเทาะ ครูตำบล เข้าร่วมโครงการบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล เพื่อบูรณาการแผนชุมชนระดับตำบล ในการสร้างสัมมาชีพชุมชนที่เชื่อมโยงสู่แผนพัฒนาท้องถิ่น ด้านการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ กศน.อำเภอบางเสาธง จัดการเรียนการสอนให้กับผู้ไม่รู้หนังสือหนึ่งคน และนักศึกษาทั้งสามตำบล สี่ศูนย์การเรียนชุมชน พร้อมจัดการศึกษาให้กับผู้พิการทั้ง สิบสาม คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง จัดการทดสอบการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็นเน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักศึกษามีชื่อเข้าสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ จัดการทดสอบกลางภาคให้กับนักศึกษากศน.อำเภอบางเสาธง ทั้งสามตำบล และสี่ศูนย์การเรียนชุมชน กิจกรรมหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง การทำเบเกอรี่ ผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นพลาสติก และหลักสูตรหมอนอิงปักลาย เพื่อต่อยอดทำเป็นรายได้เสริมให้กับประชาชน กิจกรรมหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพให้กับประชาชน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอบางเสาธง นำโดยนางสาววราภรณ์ กลิ่นเกิด ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางเสาธง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาประเภทเปตองนักศึกษาชาย ในนามกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา กศน.เกมภาคกลางครั้งที่ หก ผลการแข่งขัน นักกีฬาเปตองชาย ได้รางวัลชนะเลิศ และเป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไป กิจกรรมอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อให้นักศึกษาตระหนักรู้ถึงความสำคัญของสถาบันชาติ และเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย จัดกิจกรรม To be Number One เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของสมาชิก To be Number One และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กลุ่มเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน การศึกษาตามอัธยาศัย จุลสารห้องสมุดต้องรู้ควรรู้น่ารู้ จดหมายข่าวรายวันเรื่องเล่าจากห้องสมุดจำนวน ยี่สิบ ฉบับ เพิ่มองค์ความรู้ลงในเว็บไซต์จำนวน สาม เรื่อง เพิ่มสื่อภาพยนตร์สารคดีจำนวน หนึ่ง เรื่อง ลงทะเบียนหนังสือลงในเว็บไซต์ห้องสมุดจำนวน ยี่สิบ เล่ม ลงทะเบียนสมาชิกห้องสมุด ห้าสิบแปด คน จัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์พรรคการเมืองของไทย จัดทำบัตรข้อสอบสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนไทย เล่มที่ สี่สิบสอง จำนวน เก้า เรื่อง เขียนข่าวกิจกรรมประชาสัมพันธ์ลงในเฟซบุ๊กห้องสมุด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ดำเนินการจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยเล่มที่ สี่สิบสอง เพื่อคัดเลือกตัวแทนแข่งขันระดับจังหวัดต่อไป แนะนำหนังสือใหม่